ฉันก็เป็นผู้หญิง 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 เป็นตุ๊ดมันผิดตรงไหน แค่ใครยังไม่ได้ตัด ตั้งใจจะใช้ยางรัด ให้ขาดก็กลัวเน่าใน ตั้งใจจะไปเกาหลี แต่พอดีเก็บเงินไม่ได้ ก็เลยจำใจ มัดไข่ให้เน่า ฉันมีชีวิตจิตใจ ทำไมไม่เข้าใจกัน ดนตรีเพี้ยนจังเลยอ่ะ อืม มาไป ดูอะไรกันเนี่ย อืม นี่ก็ยังไม่เลิกเลย